เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมาจากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชรเกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมาฟ้าคง ไว้วัน ดวงดาวก็พลอยเศร้าโศกสัน มิอาจกลั้นน้ำตา อาลัย เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เพลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
มุทิตาจิต วันวานที่ภาคเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ คุณนวลน้อยธรรมกิตติคุณ เกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีพุทธศักราช 2495 จบการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดล ปี 2517 ถึงปี 2526 ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลบ้านบึง จังหวัดชลบุรี และปี 2526 ถึง 2550 ทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ปี 2551 ปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด สมรสกับนายมงคลธรรมกิติคุณ มีบุตร2 คน ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ ด้านบริการทางวิชาการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด นายแพทย์ปรีดาโมทนาพระคุณ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษด้านเวชกรรม สาขาอายุรกรรม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลตราด คุณจตุพร วงศ์ธนทรัพย์ หัวหน้างานวิสัญญีพยาบาล โรงพยาบาลตราด เริ่มปฏิบัติงานในปี 2517 โดยมีคติธรรมประจำใจว่า มัชฌิมาปฏิปทา มีความพอดี ยึดหลักเดินสายกลาง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ คุณอุไรเอกปิยกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ตึกกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลตราด มีหลักการทำงานว่า ซื่อสัตย์ สุจริต ตรงต่อเวลา ทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ คุณวิไลวรรณรัตนพิทักษ์ พยาบาลเทคนิคชำนาญงาน ตึกกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลตราด เริ่มปฏิบัติงานในปี 2517 มีครอบครัวแล้ว และมีบุตร2 คน มีคติประจำใจว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คุณอารมณ์จันทโรไทย ตำแหน่งแม่บ้าน กลุ่มงานโภชนศาสตร์ โรงพยาบาลเขาสมิง เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2495 จบการศึกษา ประกาศนียบัตรประถมศึกษาปีที่ 4 ปี 2555 ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น คุณมิ่งขวัญวรรณศิลป์ พนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้ โรงพยาบาลคลองใหญ่ เกิดเมื่อ 18 มีนาคม 2495 เริ่มทำงานในโรงพยาบาลคลองใหญ่ในปี 2536 ตำแหน่งคนสวน คุณบรรจงนวพันธ์ ช่างเครื่องยนต์ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 3-4 จังหวัดตราด เกิดเมื่อ 11 มกราคม 2495 จบการศึกษา ประกาศนียบัตรเทคนิคจันทบุรี ปี 2517 มีคติประจำใจว่า อย่ายอมแพ้ให้กับคำคน อย่าอับจนให้กับหนทาง และมีผู้เกษียณอายุก่อนราชการจำนวน 4 ท่าน คุณสุมนมานวิสุทธิ์ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานณโรงพยาบาลตราดในปีพุทธศักราช 2519 ซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยตึกกุมารเวช มีบุตรสาว1 คน มีคติธรรมการครองตนว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้มีทุกๆวัน รวมอายุรับราชการ 36 ปี คุณสุจิตพรผู้มณี นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญงาน เกิดเมื่อ 10 กันยายน 2500 จบการศึกษา วิทยาศาสตร์สาขาทันตสาธารณสุขชุมชน จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เข้ารับราชการเมื่อปี 2521 ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ในตำแหน่งทันตาภิบาล และปี 2522 ย้ายมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข มีคติประจำใจว่า ทำงานอย่างตั้งใจ เอาใจใส่ในงานที่ทำ รวมอายุราชการ 34 ปี นางอัญชลินวิสิทธิวงศ์เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน เกิดเมื่อ 23 มิถุนายน 2499 จบการศึกษา ประกาศนียบัตรผดุงครรภ์อนามัย ศูนย์อนามัยแม่และเด็ก เขต 7 จังหวัดราชบุรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2520 ณ สถานีอนามัยตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ ปี 2534 ย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแหลมงอบ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 35 ปี มีบุตรสาว2 คน และมีคติประจำใจว่า คิดดี ทำดี ไม่ประมาทในตนเอง นายฉัตรชัยนวพันธ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานรังสีการแพทย์ชำนาญงาน กลุ่มงานรังสีวิทยา โรงพยาบาลตราด เริ่มปฏิบัติงานโรงพยาบาลตราดในปี 2520 มีบุตร1 คน รวมอายุราชการ 35 ปี
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป